ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Worldwide Tattoo Supply แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันว่าร้านขายอุปกรณ์ในต่างประเทศต่างกับบ้านเรายังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้ถึงเท่าไหร่
ตรงนี้เป็นที่วางแขนสำหรับสักนะครับ หน้าตาแบบว่าพัฒนาไปเยอะมากเลยนะ ส่วนตัวผมชอบอันนี้นะครับ เพราะเวลาที่เราสักและให้ลูกค้าวางแขนน่ะ เราสามารถที่จะวางแขนเราลงด้วยได้ทำให้เราคุมน้ำหนักเส้นน้ำหนักมือได้ง่ายไม่เมื่อยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นอันที่เล็กกว่ามีอยู่ 2อันเป็นรูปทรงกระเป๋านะ
Okay.
น่าจะเหมือนตัวนี้นะครับ สามารถพกออกไปข้างนอกได้แบบตามงาน Tattoo Convention อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเก็บของได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับสำหรับอันนั้นจะเป็นที่วางแขนขนาดเล็กเหมือนปกติที่เราใช้มาก่อน ตัวนั้นอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลยนะ ตัวนี้เป็นที่วางอุปกรณ์สักนะครับ เหมือนที่ของไทยเรานะ แล้วก็ที่นี่มีไฟสำหรับถ่ายรูปนะครับนะฮะมีทั้งไฟ LED ที่ใส่ฟิลเตอร์ CPL แล้วก็มี CPL ประกบกับโทรศัพท์ด้วยนะครับ มีขายสำเร็จอยู่ที่นี่เลยนะ อันนี้เป็นเครื่องสักฮอกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องสัก Critical นะ ตัวนี้ราคาแพงมากนะครับ หมึกสักก็จะมียี่ห้อ Raw นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Dynamic นะครับ ด้านล่างเป็น Cosmetic นะครับ ก็สำหรับทำสักปากสักคิ้วนะฮะ มีเข็มควาดอน แล้วก็ถัดมาเป็นสี Starbite นะครับ แทบไม่ค่อยเห็นในบ้านเราแล้วนะ เคยมีข่าวไม่ดีสมัยก่อนที่ว่าสักแล้วแบบมีปัญหา ก๊อกไก่ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ ของญี่ปุ่นนี่เป็นของคุณภาพดีนะครับ มี box set ด้วย ถัดมาตรงนี้เป็นคุโรซุมินะครับ เป็นสีที่ดังนะ แล้วก็มีมานานแล้วนะครับ ก็ที่วางอยู่นี้เป็นสียี่ห้อ Extreme นะครับ ที่เพิ่งซื้อไปก็คือน้ำยา Mix นะครับ Shading ผมซื้อ Mix Shading ไป สำหรับเตียงสักอันนี้ก็หน้าตาเหมือนกับที่ร้านผมนะครับ ผมซื้อมาจาก Pro Tattoo Thailand นะครับ ก็มีขายอยู่ที่นี่นะครับ หน้าตาคล้ายๆกันนะฮะ ต่างกันตรงที่แขนเนี่ย ที่แขนก็คือตรงเหล็กตรงเนี้ยอาจจะต่างกับของที่ผมซื้อนะครับ แต่ว่าหน้าตาโดยรวมเนี่ยคือเหมือนกับของที่ Pro Tattoo Thailand ขายเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือเตียงสักนะครับ แบบเตียงไม้พับได้ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าปกติที่มีในท้องตลาดที่ขายกันนะครับ ขาดูแข็งแรงกว่าด้วยนะครับ เขาน่าจะสรรหามาแล้วว่าแข็งแรงกว่าเมื่อก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเก้าอี้สักของช่างสักนะทะเลลองนั่งหันหน้าอันนี้ให้หน่อยครับ เดี๋ยวให้ลูกชายผมนะครับ ทำให้ดูนั่งแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็นั่งอีกด้านหนึ่งครับ นั่งค่อมเก้าอี้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือนั่งค่อมแล้วทำงานได้ save หลังเราให้หลังเราไม่เมื่อยมากนะครับ โอเคครับก็ รีวิว ง่ายๆ เท่านี้ก่อนนะ ร้านใกล้ปิดแล้ว ร้านก็ปิด4โมงครึ่งผมมาถึงก็4โมงแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลา4โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะ Thank you. แล้วก็พอออกมานี่คือด้านหน้าของร้าน Worldwide Tattoo Supply นะครับ ก็อยู่ในที่ที่นอกเมืองนิดนึงนะ คือตอนที่ผมอยู่ไทยเนี่ยเราก็สั่งซื้อของจากต่างประเทศนะครับ มันก็จะมีความแบบรู้สึกว่ามันเป็นของนอกอยู่ที่ต่างประเทศจะรู้สึกแบบว่ามันพิเศษอะไรประมาณนี้นะดีกว่าของบ้านเรา แต่เมื่อก่อนก็จะบอกว่าดีกว่าของบ้านเราไหมก็ดีกว่าครับเมื่อก่อนนะฮะเพราะบ้านเรายังมีร้านขายอุปกรณ์น้อย แต่ปัจจุบันนะครับบ้านเราอ่ะมีร้านขายอุปกรณ์ดีๆเยอะแล้วแล้วของเยอะมากนะครับผมมาแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ร้านขายของนะฮะของไม่เยอะเท่าบ้านเรานะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเว็บเขาอาจจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ที่นี่เป็นแคนาดานะครับ งานสักเนี่ยยังไม่เท่าอเมริกา ถ้าเป็นอเมริกาผมว่าน่าจะขั้นกว่าอาจจะยิ่งกว่านี้ แต่อันนี้เดานะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยไป อันนี้คือของที่ผมซื้อมานะครับ ใส่ถุงหิ้วมาเหมือนบ้านเราเลยนะครับ ซื้อมาทั้งหมดนะครับ เท่าไหร่เอ่ย stencil 4 ออนซ์นะครับ แล้วก็กระดาษลอกลาย 500 แผ่น สี Dynamic 1 ขวดนะครับ แล้วก็ Stencil Transfer Solution Extreme Shader Solution ค่าภาษี 5% 11 เหรียญ 7% 16 เหรียญนะครับ มีภาษีด้วย คูณ 26 เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปร้านโคโค่ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นร้านที่มีที่ไทยด้วย ตรงแยกนี้เขาไม่มีที่ข้ามถนนนะครับ อุ้ย เกิดอะไรขึ้น เราต้องไปข้ามตรงนู้นนะครับ แล้วก็เวลาข้ามถนนก็ต้องกดปุ่ม แต่ว่ามันข้ามได้พอดีเธอเลยครับ ไปเลย รถเขาจอดให้เราข้ามนะครับ ที่นี่มันจะมีที่ข้ามถนนนะครับ เกือบทุกแยก เวลาเราอยากข้ามถนนเนี่ย ก็คือไม่ต้องหาทางม้าลายนะครับ ให้มองไปที่ทางแยกแล้วเดี๋ยวเราจะเจอที่ข้ามถนนนะครับ เป็นไงมั้ง
ยังไม่ได้ชิมครับ
<laughs> รีบไปหน่อย ทะเลรู้ราคาไหมเท่าไหร่
น่าจะ ดิ้นมาเหมือน6 ดอลลาร์ 6 เซนต์
6 ดอลลาร์คูณ26 100กว่าบาท ราคาก็พอๆกับที่ไทยนะ พวกนี้มันจะขายดีในห้าง แล้วในห้างก็จะราคาประมาณ100กว่าบาทนั่นแหละ เรามากินเทมปุระกันนะครับ แล้วก็พอดีผมเห็นโต๊ะข้างๆอ่ะ เขากินถ้วยใหญ่มาก ก็เลยอยากกินบ้าง แล้วทะเลก็เลยสั่งอูด้งใช่ไหม น่าจะเป็นถ้วยใหญ่เหมือนโต๊ะข้างๆนะ โอ้โห ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ตรงกลางมีนิดเดียว
ของแค่นิดเดียว <laughs>
Thank you
อันนี้เอาไว้หน่อย
ของผมนะครับ ถ้วยนี้ ถ้วยด้านข้างนี่คือเอาไว้ทำอะไร จานใหญ่มากอะทะเล
ไอแต่ว่าของนี่ถ้าเกิดเทียบกับจานปกติน่าจะถือว่ากลางๆอ่ะแต่ดูจากจานนี้มันดูเล็กไปเลยอ่ะ อืม
อันนี้เทมปุระของป๊าป๊า
อ่า
ค่อยๆกินนะเผ็ดนะเป็นไงบ้าง
ร้อน
เผ็ดไหม
ยังไม่ได้กินร้อน
ว่ามีกุ้งทั้งหมดกี่ตัวนะครับ1 2 3 4มีกุ้ง5ตัว
หกตัวครับ
10ฮะ
หกตัวเพราะมีของทะเล
อ๋อ ให้ทะเลเป็น1ตัว16เหรียญนะครับ16เหรียญนี่ถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมื้อหนึ่ง20 ถึง 25นะครับแพงกว่าที่นี่เยอะนะกินนี้ก่อนเลยแล้วกัน
ด้านนอกไม่ค่อยร้อนแต่ว่าด้านในคือร้อนมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเทมปุระซอสเผ็ดนะครับ
อืมเขาทำมาอร่อยนะ